ในปัจจุบันปัญหาสุขภาพฉุกเฉินและอุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล การช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีคือหัวใจสำคัญของการรักษาชีวิตประชาชน การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานเป็นเรื่องที่เราทุกคนมีโอกาสเผชิญในสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือมีโอกาสคุกคามชีวิตได้ตลอดเวลา หากมีความรู้ความสามารถและทักษะในการประเมินจัดการช่วยฟื้นคืนชีพกับภาวะฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่ผู้ป่วยหรือผู้ได้รับบาดเจ็บ เพิ่มโอกาสรอดชีวิตและปลอดจากความพิการได้ถึง 50-70% แต่หากเกิดความล่าช้า โอกาสรอดชีวิตอาจลดลง 10-20% ต่อ 1 นาที ดังนั้นการได้รับการช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างทันท่วงทีด้วยวิธีที่ถูกต้อง และมีการส่งต่อผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บไปยังสถานพยาบาลอย่างมีประสิทธิภาพ ความรู้ด้านการช่วยฟื้นคืนชีพจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง การสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการช่วยฟื้นคืนชีพในภาวะฉุกเฉินต่างๆ จึงนับเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะทำให้ผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บมีโอกาสรอดชีวิตและกลับคืนมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้ เพื่อสร้างความรู้และทักษะในการช่วยชีวิตเบื้องต้นสำหรับประชาชนทั่วไป นักเรียน นักศึกษา และเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความรู้ด้านการช่วยฟื้นคืนชีพให้ประชาชนได้รับทราบในวงกว้าง สร้างโอกาสในการเข้ารับการอบรมการช่วยฟื้นคืนชีพที่ถูกต้อง กระทรวงสาธารณสุขโดยเขตสุขภาพที่ 10 จึงได้จัดทำหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน มีรูปแบบการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และฝึกทักษะกับสถานการณ์จำลองกับหุ่นสาธิต เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้และทักษะในการปฐมพยาบาล มีความมั่นใจสามารถช่วยเหลือตนเองและบุคคลใกล้ตัวได้อย่างถูกต้องปลอดภัย ก่อนที่บุคลากรทางการแพทย์จะมาถึง หรือก่อนส่งต่อผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลของรัฐ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวให้เกิดผลสัมฤทธิ์ เภสัชกรวีรชัย นนวชัย ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 10 จึงมีนโยบายให้ดำเนินโครงการในเขตสุขภาพที่ 10 ประกอบไปด้วย จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดมุกดาหาร โดยเริ่มพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่แรกในการนำร่อง และจะขยายการดำเนินงานอบรมอาสาสมัครพิทักษ์ชีพไปทุกจังหวัดในเขตสุขภาพที่ 10 ต่อไป ดังนั้น อาสาสมัครพิทักษ์ชีพจึงถือเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยเสริมระบบบริการสุขภาพ เป็นบุคคลแรกในการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น เพราะพวกท่านคือหัวใจของการพิทักษ์ชีวิต คือความหวัง คือความปลอดภัยของคนในชุมชน เพื่อความสำเร็จ เพื่อสังคมที่แข็งแรง และมีระบบสุขภาพที่ทุกคนเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม We are the hero. Hero ใครก็เป็นได้